ตุ้งติ้งตัวกับพี่ตายหน่อยนะ
เอาเดี๋ยวส่งวิดีโอไปให้
อืมพ่อทำไมเนี่ยทั้งขวดเนี่ย
เอาตั้งไว้เลยลูก
ไปแล้วก็
ตั้งไว้วางไว้ตรงนั้นแหละให้ป๊าป๊าเนี่ยเออ
ทำงานอยู่ถ้ามัน จะนั่งไปก็ได้ไม่ต้องไปส่งทาง
ยี่สิบห้าบาทแม่ แม่ยี่สิบห้ากับสามสิบบาท
ครับเดี๋ยวค่อยไปจ่ายนะลูก
รวมเป็นห้าสิบสองใช่ไหม
โอเคครับห้าสิบเท่าไหร่นะ
ห้ารวมเป็นห้าสิบสองใช่ไหม
ครับไหนไหนไหนมาถึงไหนแล้วพ่อ
ถึงคลองสามแล้วครับ
ถึงคลองสามอืม โอ้โห ตัวมีแต่ตัวยักษ์
มาเดี๋ยวผมจะกดลูกให้
มีแต่ปลายักษ์
นี่หน้าไอ้ไอ้
<laughs> ลุงกลัวลุงกลัวปลาตัวใหญ่
อ่ะอ่ะ
มาอีกแล้วอ่ะลูกไปดูสิไปดูสิบอกไม่ไปลุงบอกไม่ไปลุงกลัวมันตัวใหญ่พ่อ
อนาคอนด้าโอ้โหแต่ละตัว
โอ้โห
โอ้โห อันนี้น่าจะมีเจ็ดแปดนะ ดูดิ
น่าจะห้าหกโลเองเหมือนที่เธอเอากลับมาบ้านหรือเปล่า
มันใหญ่อะดูรองเท้ามันมันรองเท้ามันได้ถึงตรงนี้เองอะ
ถ้ารองถ้ารองเท้าเธอก็จะแค่ประมาณโลโลไม่ถึงโล
อืม เอา ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้กี่โล <laughs> ไปไปไปวันนี้วัน